สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่มิกพามาที่ Marine Museum นะครับ อยู่ในรัฐเวอร์จิเนียนะครับ อยู่ใกล้ๆ Quantico Base นะครับ แล้วก็ปกติจะเปิดเวลา เก้าโมงถึง ห้าโมงเย็นทุกวันนะครับ ซึ่งอนุญาตให้ใครมาชมก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น military personnel นะครับ อันนี้ก็จะมี ทุกอย่างนะครับที่เกี่ยวกับอนุสรณ์ของ Marine นะครับ Marine หรือที่คนไทยรู้จักกันในนามของทหารนาวิกโยธินนะครับ ซึ่งถ้าในหมู่ของ ทหารอเมริกันด้วยกันเนี่ย Marine ก็ถือว่าเป็นหน่วยรบที่ ค่อนข้าง มีชื่อนะครับ เพราะว่า ถ้าเราพูดถึงอย่างพี่มิกอยู่ Army เนี่ยเรายังไม่ได้ไปรบมากมายเหมือนพวก Marine นะครับ ดูแล้วก็จะเห็นว่า คืออนุสรณ์ทุกอย่างก็จะ refer ไปถึงพวก ทหารนะครับ ที่เคยไปรบมาจะมีตั้งแต่สมัยสงครามโลกนะครับ museum นี้ถือว่า ใหญ่มากนะครับ เป็นระดับ world class เลยนะครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่พี่มิกเคยได้มาที่นี่เหมือนกัน ตื่นเต้นครับ เดี๋ยวอาจจะมีโอกาสได้แวะมา ดูกันอีกครับ สวยมากๆทั้งในแต่ละห้องนะครับ ก็จะมี เหมือนกับว่า คำบรรยายนะครับ แล้วก็พวก exhibition นะครับนี่เรามาดูกันใกล้ๆ โอ้โห เดี๋ยวมีโอกาสพี่มิกจะพาไปดูของทหารบกมั้งครับ เราไปดูกันดีกว่าในแต่ละห้องมีอะไรบ้าง ช่วงนะครับ สมัย World War One นะครับ เข้าไปดูกัน โอ้ สดเลยครับสด โอ้โหทำดีมากครับ First to fight in France for freedom Marine นะครับ อืม
The assault companies had no aviators. Wristwatches were synchronized. And thousands of meters away, the artillery advanced the rolling barrage and predetermined
ว้าว
First of all,
That what they do is a brutal business, but they never lose their humanity.
นี่ครับ Marine ฝึกหนักมากครับ
Then and now, they are the first to fight.
ทั้งบนน้ำบนบก
From Belleau Wood to Iwo Jima and Afghanistan.
ผ่านมาหลายสงครามนะครับ
Cemented on me. It's part of who I am now. We're part of something bigger, more important than just us. MacGillivray Freeman Films, the Marine Corps Heritage Foundation.
เป็น Marine Family นี่ครับเรามาดูช ชุดของ marine นะครับ ชุดค่อนข้างสวยมากครับ นี่ครับเป็นพวก ribbon นะครับ ของทหารหลายๆหน่วยก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ บาง ribbon ก็จะใช้ร่วมกันหมดนะครับ แต่บาง ribbon ก็จะเป็นแล้วแต่ service ของใครของมันนะครับ อย่างพี่มิกก็มีประมาณสิบกว่าอันนะครับ ถ้าเห็นเห็นกันอยู่ เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะมาอธิบายครับว่าเจ้าแต่ละ ribbon เนี่ยความหมายมันคืออะไรนะครับ โอเคครับ ไปดูกันต่อเลย อืมสวยมาก นี่ครับเป็นชุดทหารนะครับของ marine จะมีหลายแบบนะครับ marine ก็ช่วย ทั้งรบทั้งช่วยคนนะครับ นี่ถ้าปกติเราก็จะเห็นกันเป็นอย่างนี้ ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับ ก็เป็น marine ได้ครับ กางเกงก็จะเป็นสีน้ำเงินอย่างเงี้ยครับชุดสีน้ำตาลนี่เป็นระดับ drill sergeant นะครับ จะน่าดูดูหน่อยนี่ครับ marine ก็สามารถกระโดดลงมาจากข้างบนได้ครับ หรือว่าจะ นะครับผู้ที่ได้รับ Medal of Honor นะครับ Medal of Honor ก็คือต้องเป็นคนที่เสียสละมากๆเลยครับแบบว่า ถ้าไปอ่านดูจะมีหลายคนมากคือ การเสียสละนี่ถูกจารึกไว้เลยครับ ส่วนใหญ่ก็จะได้เหรียญหลังจากที่เสียชีวิตไปแล้ว แต่ก็จะมีบางคนนะครับที่ยังมีชีวิตอยู่
Carrying M Ps and bullets and firing evacuating casualties.
Evacuate the man to the rear to where we get him out on the chopper. Do you understand? Over.
Speeding medevac, along with the bravery and skill of Navy corpsmen and surgeons supporting the Marines, helped cut the ratio of killed in action to wounded by half last year.
นี่ครับดูลักษณะของอาวุธปืนนะครับ มีตั้งหลายรูปแบบนะครับ ตั้งแต่สมัย
Vietnam
ดึกดำบรรพ์แล้วนะครับ
Navy aviation units deployed there concurrently. Bases such as Da Nang and Chu Lai, Marble Mountain and Phu Bai were joined by fixed-wing and wheel squadrons operating from Central and South China Sea.
นี่ครับสมัยสงครามโลก First Marine in เวลามีสงครามนี่ marine จะบุกไปก่อนนะครับ เพราะว่าวิธีการฝึกของ marine จะเน้นไปที่ การรบเลยครับ นี่ก็เป็นโลโก้ของ marine เดี๋ยวให้ดูกันนะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงมา ตั้งแต่ปี หนึ่งแปดศูนย์สี่นะครับมาจนถึงปีปัจจุบัน การพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
The United States Marine Corps serves the nation as an expeditionary force in readiness. The Marine Corps
มีอะไรไม่แน่ใจแต่ว่า น่ารักเลยครับห้องนี้
Marines traditionally have involved in
อืม ลืมบอกไปครับนี่เรามา museum นี้ไม่ต้องเสีย เงินนะครับ เดินเข้ามาฟรีๆนะครับ นี่เราไปดู เป็นแบรนด์นะครับ เป็น โอ้โห นี่ครับแม่ สมัยตอนนั้นมี recruit กันอย่างนี้เลยครับ ยู เอส Marine on you ใครสนใจนะครับ
United States Air Force Marine Personnel Driven by Gold Classic cruisers, driven by coal-fired steam, sent around the world to demonstrate America's will and naval might.
เยี่ยมมากครับ ไปดูห้องถัดไปกันเลย ว้าว นี่ครับ เวลามารีนนอนกันอย่างนี้ครับคุณดู โอ้ซีรีส์วอร์
Here have thus far, so cross the main
โอเคครับทุกคน เดี๋ยวไว้มีโอกาสเราจะพามาดูกันใหม่นะครับ ก็วันนี้ขอทำแค่นี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็อย่าลืมติดตามพี่มิกนะครับที่ Mickey Journey USA นะครับแล้วพี่มิกจะเอาเรื่องสนุกๆมาเล่าให้ทุกคนฟังกันใหม่ บ๊ายบายนะครับ